กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะตอนนี้เราก็มาบ้านแม่ย่าเนาะพี่น้องสิมา ต่อจากคลิปของแม่น้องหวีเนาะจะมาเอากอยกับหาหน่อไม้เนาะพี่น้องตอนนี้ น้องหวีเป็นตากล้องให้
ดิ้งดิ้งสบายดีจ้ะพี่น้อง
ขุดก้อยก่อน
อ้าวเห็ดยังมึง ขุดกอย
สบายดีนะ
สบายดี ขุดกอยสิน่ะ
ก็เกลือของกันเนาะ
ไปบ้างไงไปบ้าง
น้องถ่ายอยู่ตรงบ้างไรไปลูกไปหาผู้ท้องผูกงานเขาโลดไปกับอีนายแหลม
มา
ฮะ
ข่าวว่ามันน่าแย่งตลกเด้อ
โมแม่นบ่
บ่โอ้ย
เรื่อยนายแหลมทอง
หมด
โอ้ย
หมดยัง
มาเบิ้งน้องวิพามาเบิ้งพี่ลุงขอหักได้สองหัว
ก้อยพี่น้อง
อืม
อ๋อหัวใหญ่แท้
ยังหัวน้องอีได้นี่เอาสิพันเอาหัวโคยบัดอ้าวยุงลายพี่น้องเอ้ยพาน้องหวีมาเกลือยุงโดยเฉพาะเห็นคนอยู่บนนี่นะไปถ่ายนะ
เห็นเห็นกับก้อยนะ
มอ
นี่นะพี่น้อง
เบิดเลยยังหัวโกยประมาณนี้แหละพี่น้องหัวบัวใหญ่กันได้เนาะที่เขาสิเอาลายปานใดเขาสิถือออกได้หรือบ่มากๆ
เอาก้อยไปเห็ดหยังบ่
ไปเข็ดก้อยอย่างเนาะ
อันนั้นคือมันบ่ ลง
ยุ่งลายยุ่งลาย ยุ่งกิน ทางหน้าทางหลังพี่น้องเลย เอาน้องมาเกลือยุ่งพี่น้อง
ยิ้มดูแม่
ยุ่งกินเลยพี่น้องเนี่ย หลังจากไปขุดกอยมาพี่น้อง ไปสิเปลี่ยนสภาพ ห้อนแห้ง เหือย่อยเหือหยังเนาะ เฮาก็เอาบ่หลายดอกกอยก็เอาได้สอปลายเนาะก็พอเนาะ เฮาบ่ได้กุนไปขายเด้พี่น้องเฮาก็ สิกุนไปกินเนาะ หัวน้องวิก็เกี่ยวเฮ็ดยังนะ เฮ็ดยังนะ ว้าย น้องวิก็แก้มแดงหน้าแดงเบิดน้องวิก็
ใช่ไหมคะ ฮู
โอ้
ฮู
แก้มแดงหน้าแดง ไปหมุนป่าให้ยุงกินน้ำกันพี่น้องเอ้ยน้องวิก็ได้เนาะ ไปหมุนให้ยุงกินน้ำกันค่ะ สภาพก็ออกมาเป็นแบบนี้เนาะเฮาก็ เมื่อยเติมหนึ่งเทิงกลเทิง เทิงพันเทิงหามออกมากับน้องจอยหามออกมาไว้หนทางเนาะพี่น้อง ฮ้อนแห้งตอนนี้
กระเป๋าอันนี้นะ
เฮาก็สิต่อ ไปฮุบหญ้าต่อบัดนี้ ตอนนี้บ่าวไว้ตัดหญ้าถาเฮาอยู่เนาะเฮาก็สิไปฮุบหญ้านำบ่าวไว้ซะก่อนพี่น้อง ตอนนี้นะฮ้อนแห้ง
ไม่เอาให้มัน
ขอพักลมเย็นๆก่อนพี่น้องจักบาทเนาะจังสิไปฮุบหญ้า ฮ้อนแห้งพี่น้องกลนก้อยจนเมื่อยแอแหละเนาะ มากับสาวเมย์เพิ่นเนาะพี่น้อง สาวเมย์เพิ่นก็มากับลูกสาวเพิ่นสาวไม้กับสาวแหลมเนาะ สุเพิ่นนี่สิเอาลายสอบอยู่พี่น้องยังบ่ได้ออกมาเนาะยังกลนกระมุกกระมุยอยู่ผงอยู่ป่าพุ่นเนาะ ส่วนเฮานั้น รวมกันกับสิสอบปลายนี่แหละเนาะสอบหนึ่งก็อยากเต็มสอบหนึ่งก็บ่ลายไปได้บางกระตาไปปลายเนาะ ก็พ่อแหละ เอาเมื่อเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็เย็นๆหน่อยละพี่น้อง สิพาลงฮุบหญ้าต่อละบาดนี้เนาะ เฮาสิพาลง ไปฮุบหญ้าต่อสิเอาฮุบเอาหญ้ามือให้งัวกินเนาะพี่น้องนะหญ้าอยู่บ้านคำแห้งนี่มันลายเนาะลายแห้งหญ้าอยู่บ้านคำแห้ง ลมเย็นเย็นตอนเฮานั่งอยู่กลางทุ่งนาเนาะ อยู่แคมทางพี่น้องนั่งเผาหนทางอยู่ตอนนี้เนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งหนทางเนาะอันนี้เป็นหนทางไปบ้านทับโพเนาะ นี่เนาะ หนทางไปบ้านทับโพไปพูนก้อยเฮากับปลาอยู่พูนเลย เฮาแบกออกมาแต่ห้ามออกมานะกับน้องจอย ห้ามออกมาผูแค่ไว้แคมหนทางอยู่พูไกล บาด บาดเฮาสิเมื่อเฮาจังเอาเนาะ มาตอนนี้บ่าวไว้ฮุบหญ้าพี่น้อง เขาไม่หญ้าออกแล้วนะ บ่ไว้ฮุบหญ้าอาหลาเป็นคนตัดหญ้าให้พี่น้องเด้อน้องชายหลาเพิ่นตัดหญ้าให้อ้ายเพิ่นเนาะบ่ใส่หมวกอีกแล้วน้องก็เนาะน้องชายเพิ่นก็หมวกก็บ่ได้ใส่เพิ่นได้ฮ้อนแดดไหมน้องจอยจักไปใส่หรือเรื่องยังกินข้าวซะคนฮุบหญ้าของเราจะได้หญ้าจากสอบนะได้หญ้าจากสอบแล้ว
เอาไปทุกทุกสอบอย่างเงี้ย
น้องจ้อยซื้อมาจากสอบเนี่ย
เก้า
อืม
เก้ามันก็ชอบไปเนี่ย
ซื้อมาสุดก่อนนะจากสอบก่อน
หาที่
อืมของเราก็ฮุบคือกันพี่น้องฮุบหญ้าส่วนเช้าเมเช้าไม้เช้าแหลมยังบ่ทำถึงพี่น้องยังกดก้อยอึกกระถึกอยู่เดียวนี่นะสอบเพิ่นน่ะถือมาสองเดียวนี่นะคือสิเหลือแล้วสอบนะคือสิเหลือกระสอบแล้วปัจจุบันนี่นะกะเบิ่งนะยังบ่มาอยู่เดียวนี่บอกเพิ่นว่าเอามาก่อนเด้อมาฮุบหญ้าถ่ามันจะมาตำลังเด้อวะ
เขาไปสีแบบเขาได้เลยเนาะ
อ๋อแบกไปเลยเอาก็สบาย
ยังไม่ได้แม่กับพี่เลย
อ่าข่อยก็สบายข่อย <laughs> ข่อยบ่ได้แบกน้ำเฮาก็สิฮุบหญ้าคือกันพี่น้องเฮาก็สิฮุบบ่ไหวแหละเราก็สิแบกไปหาเนาะได้หาก็ได้ส่ำนั้นเนาะหญ้าเฮายังบ่เต็มไปฮุบหญ้าก่อนพี่น้องเดี๋ยวน้องจ้อยมาสิพาเบิ่งอีกแม่นแม่นหญ้าหรือแม่นหยังบ่ไหวอันนี้คือลายแห้งแท้แม่นเอาลาลักตัดเข่าใส่ให้เจ้าน้ำหรือบ่นี่คือหญ้าเจ้าคือมางามกระดอกกระเดี่ยแท้พี่น้องไปบ่ไหวเก็บมาฮอดเฮาได้ทั้งสามสอบพี่น้องเอ้ยโพดโพโพสังกาโพดโพอีหลีเราโอ้ยเขาเพิ่นก็งามงามเนาะหญ้าคนก็ได้โพดพี่น้องงามโพดเฮาสิหายเบิ่งทางนี้เนาะบัดนี้เอาล่ะตัดอยู่ทางนี้พี่น้องหญ้าตัดจุ่มเขากันจุ่มเขาโอ้ยหลายโพดเอาอีนายแหลมจะมาหยังก่อน
อืมเอากระสอบมาขอกระสอบ
มาขอกระสอบ
เออ
ก้อยจะมาเลือสอบเลือจักสอบบ่แม่นประมาณจักสอบก็ซ้อนให้มาเอานะ
สองสอบ
เออตอนสองสอบนะเต็มปลออยู่ไปวางสองสอบยาคุดแล้วเดียวนี่หรือยังคุดอยู่
อยากขุดแล้ว
เออซ้อนก็นั่งนะฮะ
เออ
เออสาวแม่เลยพี่น้องคุณปากก็ซ้อนซ้อนว้าวซ้อนนะเอารถนี่จับเอารถนะ นางแหลมทองพี่น้องเอ้ยแหลมทองขนองหน้า เรามาคอกระสอบเราไปใส่กอยแล้วอีก เออแล้วแล้วก็ ไปกินข้าวอยู่เที่ยงพุ่นเด้อ ยังฮุบหญ้าอยู่ทางนี่ นางแหลมทองกับน้องหน้าซะว่า กระสอบเพิ่นมาพ่อพี่น้อง เพิ่นเอามาสองสอบ ก้อยเพิ่นนั่นกระสอบเอามาสองสอบแล้วมันเหลือ ว่าแล้วมันต้องเหลืออยู่แล้วเพราะว่า ตอนสิเอามามันก็เต็มกระสอบอยู่แล้วเพิ่นก็ยังขุดอยู่ ก็เลยมาเอาอีกสองสอบ เป็นทุบหญ้าใส่มาไว้ก่อนพี่น้องน้องจอยยังบ่มาอยู่ตอนนี้ สิเต็มเลยนะมาหอดเท่านะซ้ำแน่นอน ฮุบก่อนพี่น้อง อย่าอะไรแห้ง ตอนนี้น้องจอยมาฮุบซอยกันแล้วพี่น้องบ้าน ไปได้น้องจอย อย่าอะไรบ่ หลาย
ใจดีออกค่าน้ำมันให้ในพี่น้องอยากมาเอาอีก
น้องจอยเอาไพ่ใจดีก็ออกค่าน้ำมันให้แน่สิมาเอาอีกกูซะ มาสุดก่อนตัดขั้นนั่น นี่เลย เที่ยวน่ะ ยังอีกเที่ยวน่ะเบิ่งได้หยา ไม่ได้ให้ว่าเอาความหยาลาย ลายแห้ง ขั้นละสิบสอบสิบสอบพี่น้องเอ้ยหยากันนะ น้องจอยเอาไพ่ใจดีกะ ออกค่าน้ำมันให้เราแน่เราสิมาเอาอีกไปให้งูมาเรา ตอนนี้ฮุบหยาพี่น้องเอ้ยเร่งมือตอนนี้ ค่ำเลยสี่โมงเลย
สี่โมงสิเข้าหาโมงเพื่อฮอด
มือเร่งมือพี่น้องเอ้ยฮุบหยาก็เด้อปะนี่ เดี๋ยวจังว่ากันอีก
โย
ไม่ได้สมัยจะได้จักสอบ
หาได้สี่
ในก้อยสี่จ้ะนะ
แล้วก็สี่สอบพี่น้องเอ้ย
แหลม ได้จักสอบ <laughs> เป็นได้ก้อยสี่สอบหน่อไม้จะได้ได้อยู่บ่
หน่อไม้ได้ครึ่งหนึ่ง
อืม
หากแต่ว่าบ่แม่นหน่อไม้ลายหน่อไม้ลายแนนหน่อไม้บ้งแน่
หน่อไม้บกแน่บ่ คำพี่น้องเอ้ยคำกึบเมื่อนี่ค่ะ
แมน
พาสมัยใต้ตารถเมื่อคือเก่าเมื่อนี่ค่ะ
เมื่อยพี่น้องเอ้ยมา
มายามได้คำยามนั้น
เมากอย
<laughs> สำหรับคลิปนี้ค่ะก็สิขอลาลงเพียงสำนี้เนาะก็จบคลิปลงเพียงสำนี้พี่น้องพอกันคลิปหน้าเออ
สวัสดีฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องกดติดตามเมสาวลาวหน่อยเด้อพี่น้องช่องเมสาวลาว
เออ
บ๊ายบาย
แม่นพี่น้องบ๊ายบายพี่น้อง
บายบายบาย